สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้คุณปูมาครั้งที่สองเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่าก่อนที่จะมาที่นี่มีอาการยังไงครับ
ชาที่ปลายนิ้วค่ะ
ชาที่ปลายนิ้วเนาะ
ด้านขวามือ
อ่าเป็นมานานหรือยังครับ
อ่า เป็นมาสัก2-3 เดือนแล้วค่ะ
2-3 เดือนเนาะแล้วไปหาคุณหมอคุณหมอว่าเป็นอะไรครับ
พังผืดทับเส้นประสาทค่ะ
พังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือใช่ไหม
ที่ข้อมือค่ะ
แล้วมันทำให้เรามีอาการชาตอนไหนมั่งครับ
มันจะชาตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็
อืม
จะมีอาการ ชาที่มือตอนกลางคืนจะตื่นบ่อยเพราะมือชา
ครับ ครับ อ๋อเราจะตกจะตื่นเลยเนาะถึงกับตื่นเลยเนาะแล้วตื่นมาตอนเช้าก็จะชามากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออโอเคแล้วหมอว่าก็คือต้องผ่าตัดใช่ไหม
คือต้องผ่าตัด
อาโอเค
นะคะเอาพังผืด
ครับครับแล้วเรารู้จักที่นี่ได้ยังไงครับ
มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
เพื่อนแนะนำเนาะหลังจากมาทำครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วเนาะมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ค่ะ คือการที่ต้องตื่นตอนคืนเพราะมือชาจะลดน้อยลงค่ะ
อ๋อน้อยลงเนาะอ๋อโอเคเรารู้สึกเลยว่าไอ้ความรู้สึกชามันลดน้อยลงใช่ไหม
อะฮะ ใช่ค่ะ
อ๋อของเดิมที่มันชาตลอดเวลามันก็บางลงเหรอ
มันก็ยังมีชาอยู่บ้างแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่รู้สึกตรงนั้น
เออ อ๋อบางครั้งก็ไม่รู้สึกก็คือมันมีช่วงที่มันไม่ชาแล้วเนาะ
ใช่ ช่วงไม่ชาถ้าเกิด
เริ่มมีช่วงที่ไม่ชา
ไม่ไปจับโดนหรืออะไรจะไม่รู้ว่ามันชา
ครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่ของเดิมมันจะรู้สึกชาตลอดใช่ไหม
ใช่ชาตลอด
โอเคเลยก็คือมาได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มาได้ระดับหนึ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ทำไปครั้งที่สองแล้วเราก็กลับไปกดจุดกดเจ็บเพิ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บอาการอีกครั้งเนาะ
ได้ค่ะ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละลองประเมินดูรู้สึก
<laughs> ตอนนี้เหรอ 40อ่ะ
เออ 40เนาะโอ้ก็ถือว่าเริ่มเปลี่ยนแปลงเนาะ
ค่ะ
โอ้ดีเลยครับอ่ะสู้ต่อนะครับ
ค่ะ
พอใจการรักษาไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคได้แล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ